อาจารย์ขา
ครับ
ห้าไปแล้ว ตองห้าไปแล้ว ตองหกเนี่ย หกสองตัวนี่คือเลขแห่งมหาเสน่ห์ ถ้าหกสามตัวนี้ ไม่เวทมนต์เสน่ห์น้ำมันพรายเลยเหรอคะอาจารย์แบบเนี้ย
ก็คือมีเสน่ห์มากเกินไปมันล้นฮะเขาเรียกเสน่ห์ล้น
อ๋อเสน่ห์ล้น
พอล้นปุ๊บก็ไปแบ่งให้คนอื่น
อ่าแล้วเป็นยังไงไม่ดีเหรอคะอาจารย์เราเป็นคนมีเมตตาแบ่งให้คนอื่น
พอแบ่งให้คนอื่นก็หมายหมายถึงว่าแบ่งให้กับส่วนเขาเรียกว่าส่วน ส่วนเกิน เลยกลายเป็นส่วนเกินของคนอื่นกลายไปกลายเป็นบุคคลที่สามของคนอื่นเข้ามานะฮะ
อ๋อ อ๋ออุ้ยไม่โอเคค่ะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าคนใช้เลขหกเนี่ยก็จะมีชีวิตแบบใช้ชีวิตแบบหรูหรานะฮะเน้นหนักไปทางด้านความสุขทางโลกิยะ
อ๋อ
เกินความพอดีมากจนเกินไปนะครับแล้วมันจะเกิดการใช้ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยใช้จ่ายในการที่จะไปไปซื้อเกี่ยวกับพวกสิ่งอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับความสุขเนี่ยคือไปเจอตรงไหนที่ว่าพอมีเงินเยอะกะว่ามีเท่าไหร่ฉันเหมาหมดเลยอย่างเงี้ยเงินมันก็รั่วไหลออกไปอย่างนั้นนะครับ
อืม อ๋อ อ๋อพูดง่ายๆว่าคนใช้หกหกนะคะมีโอกาสที่จะผิดศีลข้อสามได้ง่ายนะคะศีลกาเมนะคะอาจจะไปเป็นมือที่สามของคนอื่นเขาได้ง่ายนะคะแล้วก็ใช้เงินเปลืองเนื่องจากว่าไปซื้อความสุขให้ตัวเองนั่นเองถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ใครคะใครคะคุณหรือเปล่าที่มีเลขหกสามตัวหรือหกสี่ตัวหกห้าตัวตองหกเนี่ยอยู่ในเบอร์โทรศัพท์อยากรู้ว่าเบอร์เนี้ยแล้วตัวอื่นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอยากให้ท่านอาจารย์พิศิฏฐ์วิเคราะห์เบอร์ให้แบบฟรีๆติดต่อมาข้างล่างได้เลยค่ะ
ยินดีครับ ครับด้วยความยินดีครับ